เกิดใหม่ไปเป็นปราชญ์เลี้ยงต่อยครับผม เออ โอโตนาริอาทิตย์นี้ต้องไปสรุปยอดแล้วนะ รู้แล้วครับ แต่ขอเวลาเพิ่มหน่อยนะ หน่อยเถอะครับ รุ่นพี่ครับ ผมต้องไปแล้วนะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะทำงาน ถึงจะทำงานล่วงเวลามาตลอด แต่ก็ไม่เคยได้เงินค่าทำงานล่วงเวลาเลย แถมยอดที่ต้องทำก็สูงเป็นบ้า ไม่ได้กินข้าวร้อนๆมาสักพักแล้วนะ ถ้าให้ผมพูดก็คงเป็นทาสบริษัทอะไรแบบนั้นอันแหละ ทำงานติดต่อกัน ยี่สิบสาม วัน สถิติใหม่เลยฮะ มนุษย์นี่ก็ถึกใช่เล่นเลยนะ อ่า เอ๊ะ นี่เราอยู่ที่ไหน มีแต่สีขาวเต็มไปหมด คุณตื่นแล้วเหรอครับ ดีใจที่ได้พบคุณนะครับ ผมชื่อว่าลาดิเอล ยินดีต้อนรับสู่โลกหลังความตาย หรือเรียกอีกอย่างว่าช่องว่างระหว่างความตายและการเกิดใหม่ โลกหลังความตาย ความตายและการเกิดใหม่ คุณคือโอนาริ เคนโตะคุงใช่ไหมครับ เอ่อ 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 ใช่ครับ มันกะทันหันไปหน่อย แต่คุณตายแล้วนะครับ เอ๊ะ ส่วนสาเหตุการตายคือทำงานหนักเกินไป ทำงานหนัก ดูเหมือนชีวิตจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะครับ คงแบบนั้นแหละครับ ขอโทษด้วยนะครับ ความโชคร้ายของคุณก็เป็นหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งความผิดพลาดของเรา เพราะงั้นคุณจะถูกย้ายไปยังโลกที่แตกต่าง และได้เลือกเงื่อนไขของชีวิตใหม่ด้วยครับ และครั้งนี้ผมรับปากคุณ รับปากว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง งั้นบอกสิ่งที่คุณต้องการมาได้เลยครับ ไม่ต้องอีกแล้ว อะไรนะครับ ผมไม่อยากทำงานอีกแล้ว เข้าใจแล้วครับ งั้นเรามาหาสถานที่ที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ได้สบายๆในอาณาจักรอันกว้างขวาง แล้วบทบาทในสังคมก็ เอ่อ คือ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ ผมแค่อยากมีร่างกายที่แข็งแรง ความรู้พื้นฐานนิดหน่อยเกี่ยวกับโลกใหม่ และก็บ้านเดียว บ้านเดียวที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บ้านเดียว แค่อยากจะพึ่งพาตัวเองและใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่ายอะไรแบบนั้นนะครับ ผมเหนื่อยกับชีวิตที่วุ่นวายแล้ว อยากให้ชีวิตที่สองใช้ชีวิตอยู่เงียบ อยู่เงียบๆอย่างสงบสุขนะครับ เงียบๆและสงบสุขงั้นเหรอ อืม แล้วก็อยากใช้ชื่อเดิม ร่างกายเดิม ส่วนอายุลดลงนิดหน่อย อืม อืม แล้วก็ความสามารถที่ทำให้ปลูกผักขึ้นได้ง่ายหน่อย คงจะดีไม่น้อยเลยล่ะครับ สกิลทำให้พืชผักโต อันนี้หรือเปล่านะ หรือนี่ อ่ะ ได้แล้วแบบนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ มันคงช่วยคุณได้เยอะเลย ผมเจอ skill สุด perfect สำหรับคุณแล้วล่ะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ตอนนี้คุณกำลังจะถูกย้ายเคลื่อนย้าย หวังว่าจะมีความสุขกับโลกใบใหม่นะครับ โอ้ เมืองที่ไม่เคยเห็นแล้วก็เสื้อผ้าแบบนี้ ได้มาอยู่ในโลกอื่นจริงๆเหรอเนี่ย เคนโตะโอนาริ ถึงจะไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น แต่ก็ยังอ่านมันได้ แต่แปลกแฮะ จำได้ว่าขอบ้านเดี่ยวท่ามกลางธรรมชาติไปด้วย กริ๊ง ตอนนี้ที่เหลือจะเป็น เอ้ย ตอนนี้ที่จะเป็นคืออาหาร นี่ค่ะ เอ๊ะ อืม แก่ๆนะ นี่ค่ะ เมล็ดผัก แล้วก็แอปเปิลคุณลูกค้า คุณลูกค้าผอมไปหน่อยนะ จะแถมให้นะคะ กินแอปเปิลเติมพลังสักหน่อยเถอะค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ พวกอาหารก็ยิ่งเหมือนโลก เหมือนที่โลกเดิมเลยฮะ นักผจญภัย โลกนี้มี monster อยู่ นักดาบจอมเวท อะไรแบบนี้จะถูกเรียกว่านักผจญภัย จะต้องคอยจัดการพวก monster เหมือนความรู้เกี่ยวกับโลกนี้จะโดนใส่เข้ามาในหัวด้วย ดาบและเวทมนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันสุดยอดเลยฮะ ถึงจะมีแสงแวววาวลอยอยู่เต็มไปหมด แต่ก็เหมือนไม่มีใครสนใจเลย ถ้างั้นเราก็อยู่ต่างโลกจริงๆแล้วสินะ งั้นที่นี่กิลสินะ ที่เป็นที่สำหรับนักผจญภัยที่เอาไว้หา quest และรับของตอบแทน แต่ก็ไม่ใช่ที่สำหรับเราหรอก ไม่สนใจจะเป็นนักผจญภัยสักหน่อย ในโลกนี้เราเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาที่เก่งเรื่องปลูกผัก เมียจังลงมาแล้ว หืม เจ้าเหมียวนั่นคงลงจากต้นไม้ไม่ได้สินะ มีแบบนี้ทุกโลกเลยใช่ไหมเนี่ย ก็อยากจะช่วยอยู่หรอก แต่เป็นกิ่งไม้มันเล็กเกินไปคงปีนไม่ได้ งั้น ไม่เป็น ลองใช้เวทมนต์ดีไหมนะ แต่ว่าใช้ยังไงล่ะ แล้วคนธรรมดาธรรมดาแบบเราใช้ได้ด้วยเหรอ หืม ฟึบ โอ้ นี่เป็นเวทมนต์ง่ายๆสินะ มันขยับตามที่เราต้องการเลย เอาล่ะ นี่เป็นเวทมนต์สินะ เจ๋งแฮะ อันนี้ นั่นมันคือเวทมนต์จริงเหรอ ทำไมทุกคนดูแปลกๆไปล่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้เขาใช้เวทมนต์โดยไม่ต้องไล่จริงใช่ไหม เป็นอะไรกันไปหมด เวทมนต์ก็เรื่องปกติคนโลกนี้ไม่ใช่เหรอ และการควบคุมที่สุดเจ๋งแบบนั้นอะไรกัน <coughs> ทุกคนหมอนั่นพลิกใช้เวทมนต์แบบไม่ได้เลยล่ะ ไปตามหัวหน้าสมาคมจอมเวทไปแล้ววันนี้มัน การกลับมาของมหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เดเดี๋ยวสิ เอ๋อะไรกันเขาวุ่นวายพวกนี้มันอะไรกัน เอ๊ะ ช่วยเราเดี๋ยวสิครับท่านมหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้พี่ก่อนดีกว่า ที่นี่ก็มีจอมเวทไม่ใช่หรือไง เวทมนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จะทำอะไรผิดเนี่ย ฮะ ใครก็ได้ช่วยจับเขาทีค่ะ เขาขโมยของ ไปให้พ้นทางสิวะ หลีกไปให้หมด เขามีอาวุธด้วย มาทางนี้เร็ว หลบไปสิวะไอ้เด็กนี่ เอ๊ะ ร่างกายขยับไปเอง แย่ละ ตอนนี้ล่ะ จับมันทะ จับมันเร็ว อย่าปล่อยนะว่าเอ้ย ทักษะใช้ดาบเมื่อกี้มันอะไรกัน แล้วเวทมนต์เมื่อกี้อีก เริ่มสงสัยแล้ว ว่า skill skill พวกนี้มันอะไรกัน เคยจับดาบครั้งเดียว ก็แค่ตอนไปทัศนศึกษา skill skill การใช้เวทเพียงวิเดียวแบบนั้น เขาต้องเป็นมหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แน่นอน ท่านมหาปราชญ์โปรดเถอะท่านมหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ครับ เห็นอีกรอบแล้วกัน ก็แค่อยากใช้ชีวิตสงบอย่างสงบสุขทำ ก็แค่อยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโว้ย โลกใหม่ๆเป็นไงบ้างครับ ชอบไหม สวัสดีเออ สวัสดีครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ท่านมหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดเข้าร่วมการค้นคว้าของสมาคมเวทมนต์ด้วยเถอะครับ เข้าร่วมกองกำลังอัศวินของเมืองดีกว่าครับ เอ๊ะ ไม่ใช่แบบนั้นสิครับ ผมหมายถึง ไม่อยากให้คนอื่นมาวุ่นวายกับผมอีกแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณยังมี skill ทำให้พืชผักโต เร็วเหมือนเดิมเหมือนกัน ฝึกกันบ้างเซ่อ อ๋อ แล้วก็ผมเตรียมบ้านเดี่ยว พร้อมอยู่พร้อมสวนที่อยู่ในทุ่งหญ้าทุ่งหญ้ากว้าง มาข้างหน้านี้แล้วนะครับ งั้นก็ขอให้เป็นชีวิตที่ดีในโลกนี้นะครับ เขาหายไปแล้ว เฮ้ยเหมือนท่านมหาปราชญ์จะมีบ้านอยู่ในทุ่งหญ้าวิลล่า ฉันอยากจะไปขี่ม้าแต่นี้แหละ บ้าเอ้ย เดี๋ยว พวกเขาก็รู้หมดสิว่า อยู่ไหน แบบนี้ก็อยู่ที่นั่นไม่ได้แล้วสิ บ้าเอ้ยโอ้นั่นมันเวทลอยตัวนี่ อืม จะอ่านถึง หนึ่งจุดสาม แล้วนะ ด้วยความที่ เออ นั่นแหละ ไม่ค่อยเนี่ยเท่าไหร่ แล้วจะทำไงต่อล่ะทีนี้ คงต้องหาที่อยู่ใหม่ก่อนแล้วล่ะ มั้ง โบสถ์ ติดกับทะเลสาบงั้นเหรอ ดูเด็กขึ้นจริงๆด้วยฮะ เสียดายน่าจะขอให้ดูดีขึ้นหน่อยนะ บุ๋ง ว้าว เจ้านี่คือ monster งั้นเหรอ ของคุณแกมอน <laughs> น่ากลัวแฮะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมต้องมีนักผจญภัย อันนี้คือแกน monster หรือเปล่านะ อาจจะได้ใช้ทีหลังเก็บไว้หน่อยแล้วกัน เอ๊ะ ทะเลทะเลสาบนี้เป็นรังของพวก monster สินะ รัง ถ้าเราจัดการพวกมันรวดเดียวแล้วก็ อ่า ฮึบ เวทมนต์นี่มันสุดยอดจริงๆฮะ ไม่เหลือซากเลยฮะ ถ้าเราไม่อยากให้เรื่องวุ่นวายแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ก็คงต้องใช้กับใช้พวกมันกับพวก monster อย่างเดียวสินะ ใกล้จะมืดแล้วคงต้องไปพักที่โบสถ์แล้วมั้ง มีคนอยู่หรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ฝุ่นเต็มไปหมดเลยฮะ ดูเหมือนจะถูกปล่อยร้างไว้นานแล้ว แต่คงไม่แปลกเพราะมีรัง monster อยู่ใกล้ๆด้วยเหรอนะ แต่ก็ดีฮะ มีครบแทบทุกอย่างที่ต้องใช้เลย ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อากาศดีมาก มาทำที่นี่ให้เป็นบ้านถาวรเลยดีกว่า ลองเริ่มปรับดินแล้วก็มาวาง เริ่มการใช้ชีวิตอันสงบสุข กันเลยดีกว่า ฉันจะเป็นในโลกนี้เอง ชื่อห้างสรรพสินค้าในญี่ปุ่น เอาล่ะ มาเริ่มกันเถอะ ถั่วเหลืองใส่ตรงนี้ แครอทตรงนี้ แล้วก็แต่ละอย่างมีวิธีการปลูกที่ไม่เหมือนกัน เสียดายที่เราไม่รู้ซะด้วยสิ และก็ไม่รู้จัก skill พวกนี้ด้วย เอาไว้ดูในโบสถ์เผื่อจะเจอหนังสือดีๆสักเล่ม อืม <sighs> ทำงานหนักเพื่อตัวเอง พองานเสร็จก็มีเวลาดูแลตัวเอง ช่างเป็นชีวิตที่หรูหราอะไรแบบนี้ ที่เหลือก็แค่อาหารดีเท่านั้น ถ้าอยากจะพึ่งพาตัวเองให้ได้เราก็ต้องประหยัดให้ได้มากที่สุด พรุ่งนี้ลองไปในป่าดูดีกว่า โอ้ นี่มันเพราะ skill งั้นเหรอเนี่ย แค่คืนเดียวก็แตกหน่อแล้ว ได้ผลไม้มาเยอะมากเลยล่ะ ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารแล้ว แต่เหมือนรายการต้องที่ต้องซ่อมมันเยอะเกินไป แบบนี้คงต้องเอาไว้ทำพรุ่งนี้แล้วล่ะ ที่เหลือก็เวทมนต์จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์อุทิศพลังเวทของตัวเองให้แก่แสงของวิญญาณปกติแล้วจะมองไม่เห็น ก่อนอื่นต้องเริ่มเจรจาสร้างสัญญากับวิญญาณผ่านการร่าย แต่สัญญาจะสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณและคุณภาพของพลังเวทที่วิญญาณจะได้รับ เหมือนต่อรองกับบริษัทอะไรแบบนั้นเลยฮะ ทำให้นึกถึงมอนเก่าเลย เอ๊ะ ทำให้นึกถึง ทำให้นึกถึงวันเก่าที่เคยเป็นทาสบริษัทเลย แต่เรื่องพวกนี้ก็คงไม่จำเป็นสำหรับเรา เราสร้างพันธสัญญากับวิญญาณโดยตรงได้ ฟึบ เป็นความสามารถที่เหลือเชื่อเลยฮะ นี่มันพลิกประวัติศาสตร์ของโลกเวทมนต์ นี่มันพลิกประวัติศาสตร์เวทมนต์ของโลกนี้เลยนะเนี่ย คงให้ใครเห็นเราใช้เวทมนต์ไม่ได้แล้วสิ ขอโทษนะคะ หืม มีใครอยู่ที่นี่ไหมคะ เสียงผู้หญิงกันเหรอ หรือเป็นเสียงเด็กผู้หญิง แต่นี่ก็ดึกมากแล้วนะ เอ๊ะ เสื้อผ้าถูกไฟไหม้และใบหน้าเลอะบางอย่าง เลอะงั้นเหรอ ชิมอากาศร้อนทำให้คนเปลี่ยน ใช่กูหนึ่งในนั้น อาเซเวทปะจาเออคือถึงมันดึกแล้วแต่ขอพวกเราเข้ามาก่อนสิ เออคือนั่งรอตรงนั้นก่อนสิเดี๋ยวจะหาผ้ามาให้เช็ดหน้า อ่ะ กินนี่ก่อนดีกว่า ขอบคุณมากค่ะ อ้าม แอชลีย์ หืม บอกก่อนสิ ค่อยๆกินสิ เต็มปากแล้ว แอลลี่ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ขอโทษด้วยนะคะที่มารบกวนตอนดึกดื่นขนาดนี้ ฉันเป็นซิสเตอร์ของสถาบันรอยัลยูลิซิส ชื่อสเตลล่าค่ะ สถาบันยูลิซิส ใช่ค่ะ ห่างจากที่นี่ข้ามภูเขาไปสองลูก ที่นั่น เป็นที่ฝึกนักผจญภัยค่ะ มีที่สำหรับเตรียมนักผจญภัยด้วยฮะ เด็กพวกนี้ เอ๊ะ เด็กพวกนี้ก็เป็นนักเรียนของสถาบันนั้นค่ะ พวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับเด็กคนอื่นๆ แต่สามวันก่อนสถาบันถูกมังกรโจมมังกรไฟโจมตี ทุกอย่างกลายเป็นขี้เถ้า ขอบคุณมากเลยค่ะ ฉันจะไม่มีวันลืมคนนี้เลยค่ะ ฉันจะกลับมาหาพวกเขาเร็วๆนี้ค่ะ อ้าว แล้วเธอจะไปไหนอ่ะ ฉันคิดว่าน่าจะไปทำงานใกล้ๆตัวเมืองนะคะ แล้วจะพยายามส่งเงินกลับมาทุกๆเดือน ไม่ได้นะสเตลล่า ฉันก็จะไปด้วย ฉันก็จะไปด้วย เด็กผู้หญิงอายุแค่นี้ออกไปทำงานเนี่ยนะ เออ คือจริงๆจะอยู่ด้วยกันก็ได้นะสเตลล่า แต่มันคงจะทำให้เด็กเด็กๆอุ่นใจกว่าถ้าสเตลล่าอยู่ที่นี่ด้วย เอ๊ะ ได้เหรอ ได้ ได้ ได้เหรอคะ ได้สิ ตอนนี้กำลังหัดอยู่แบบพึ่งพาตัวเอง ถ้าสเตลล่าอยู่ด้วยคงช่วยได้เยอะเลยล่ะ ค่ะ ค่ะ ฉันจะอยู่ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า เอ่อ ขอถามชื่อได้ไหมคะ โอนาริ โอนาริ เคนโตะ ท่านโอนาริ เอ้ย ท่านเคนโตะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันชื่อ ฉันชื่อสเตลล่ากิลเบิร์ต และนี่แอชลีย์ จิเก้ เธออายุเก้าขวบค่ะ เคิมครับ เธออยากจะเป็นจอมเวทนะคะ ส่วนนี้คือโนอาลูเคเซีย โนอาลูเคเซีย อายุสิบสอง อยากเป็นนักดาบ แล้วก็ฟิโอมิลิมุส อายุน้อยสุดห้าขวบ อยากเป็นซัมมอนเนอร์ เอาไว้คุยกันพรุ่งนี้ดีกว่านะ วันนี้ไปนอนกันดีกว่า ไว้พรุ่งนี้จะเตรียมน้ำอุ่นให้อาบนะ อย่าเลยค่ะ แค่นี้ก็ดีมากแล้วค่ะ เอาน่าผ่านเรื่องอะไรมาเยอะแล้ว คิดแค่เลือกพักก็พอแล้วตอนนี้ อ้อแอลลี่พอสบายใจหน่อยก็หลับเลย <laughs> เดี๋ยวช่วยพาไปที่ห้องนอนเองครับ งั้นไปกันเถอะ เด็กนี่เป็นของเหลวหรือไง ตัวก็อุ่นเหมือนกับแมวเลยฮะ ใช้ห้องนี้ได้เลยนะ น่าจะมีเสื้ออยู่ในลิ้นชักนะ พรุ่งนี้อาบน้ำเสร็จก็เปลี่ยนได้เลยนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝันดีนะครับ ฝันดีค่ะ ท่านเคนโตะ เกิดอาการก๊อปไม่ได้สัตว์กูไปตัดก็ได้ <laughs> ตัดรูปอะ yes เค I don't care โอ้โห นี่มัน skill พืชผักโตเร็วฉับพลัน เจ๋งแฮะ โตขึ้นอีก อ่า ลืมรู้ไปเลยฮะ โคตรเจ๋ง เมื่อกี้พวกเขามองเห็น เมื่อกี้พวกเขาเห็นใช่ไหมเนี่ย เอ่อเอ่อ จะอธิบายยังไงดี สุดยอด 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 สุดยอดมากเลย เจ๋งที่สุดเลย ขอดูอีกรอบได้ไหมคะ อาลี่ อรุณสวัสดิ์สเตลล่า อรุณสวัสดิ์ฟิโอ ฟิโอ สวัสดีท่านเคนโตะหน่อยสิ ฉันชื่อว่าเคนโตะยินดีที่รู้จักนะ ฟิโอค่ะ งั้นเหรอ ฝากตัวด้วยนะ โอ้โห สัตว์ อ๋อ ไม่ต้องแปลกใจ อืม งานศพนะ <laughs> อืม อาลี่หิวข้าวแล้ว ช่วยทำข้าวเช้าหน่อยได้ไหมครับป๊าป๊า เออ แอลลี่ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ พี่สเตลล่าบอกว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมล่ะคะ ก็ใช่ ไม่ใช่ครู ไม่ใช่นักบวชด้วยใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ งั้นก็เป็นป๊าป๊าสิ แอลลี่ เลโอนา ผู้ใหญ่ที่อาศัยด้วยกันต้องเรียกว่าป๊าป๊า แอลลี่ เลโอนา ผู้ใหญ่ที่อาศัยด้วยกันต้องเรียกว่า ป๊าป๊า แต่เรายังไม่เคยแต่งงานสักครั้งเลยนะ และนั่นก็คือเหตุผลว่าเรื่องราวของครอบครัวหลอกๆกับเหล่าสาวๆเกิดขึ้นได้ยังไง เอ่อ นี่ถ้าหนึ่ง อันนี้หนึ่งจุดห้าคือกูหยุดแค่นี้เลยนะ ไม่ไหวอ่ะ ไอ้เหี้ย สองจุดหนึ่งเออไอเนี่ยอืมตอนสองจบเลย ตัดคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับอาหารเช้านะคะท่านเคนโตะ เอาไว้ผมจะหาอะไรที่ดีกว่านี้ให้ทานนะครับ ก็ที่กินไปมันแค่ซุป อย่าพูดงั้นสิคะที่กินไปก็ดีมากๆแล้วค่ะ แต่เพิ่งสังเกตที่เปลี่ยน นี่เปลี่ยนชุดกันแล้วเหรอ ใช่ค่ะช่วงนี้ชุดพอดีกับพวกเรา เมื่อวานไม่ได้สังเกตเลย แต่พอมองดูแล้วพวกเธอนี่ก็น่ารักทั้งกลุ่มเลยฮะ อ่าไม่ได้สิเย็นไว้เย็นไว้ <coughs> เรื่องที่ต้องทำวันนี้พวกเราจะซ่อมโบสถ์แล้ว ก็ซักเสื้อผ้าทั้งหมดให้เสร็จ ได้ค่ะป๊าป๊า แอชลี่ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่ พวกเราพวกเขา พวกเขาไม่มีครอบครัวนะคะ ตอนนี้เราคงต้องดูแลพวกเธอไปก่อน มันพังหมดเลยฮะ เอาไว้จัดการทีหลังแต่ ถ้าซ่อมมันไม่ได้ก็คงอยู่ที่นี่ยากเลย ป๊าป๊าเวทมนต์น่ะไม่ใช้เหรอคะ เอาไว้ใช้กับพวก monster นะ หืม หนูอยากเห็นป๊าป๊าใช้เวทเจ๋งๆอีกอ่ะ พวกเศษพังพวกนี้มันอันตรายนะ แอลลี่ไปช่วยซักผ้าดีกว่านะ ได้ค่ะ ให้ช่วยไหม โนอา จะช่วยเหรอ สเตลล่าบอกว่าเธออายุสิบสองแต่ดูเป็นผู้ใหญ่อยู่ฮะ ทำยังไงต่อ เรา ต้องไปเอาไม้แปรรูปมาก่อนนะ อ่า งั้นก็เอานี่กลับเลยนะ โนอาแข็งแรงนะ อืม ไม่ได้หนักอะไรสักหน่อย ร่างกายแข็งแรงใช้ได้เลยฮะ แต่ก็คงไม่แปลก ถ้าอยากจะเป็นนักดาบ เห็นแอปเปิลอยู่ตรงนั้นด้วย เอากลับไป ไปด้วยมันดีไหม แล้วก็ไม่ได้มีแค่ร่างกายที่แข็งแรง หมายถึงเรื่องกิน อ่า ไอ้สัส เพจแปลตรงไหนวะ โอ้ยเหี้ย กูซูมแบบ แงวสั่งแปลนะ ไอ้เหี้ย ดูอ่านแงวสั่งแปลเออไอ้เหี้ย แค่นี้จบไอ้เหี้ย พักผ่อน